พบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ ข้อมูล การคำนวณนะครับคำนวณแบบละเอียดและก็เป็นปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปรวบรวมข้อมูล หา Data เพื่อจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะก้าวสู่ การเลี้ยงไก่แบบ เป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพเลย โมเดลที่นำเสนอเพื่อนๆวันนี้นะครับ จะเป็นโมเดลที่ เริ่มเป็นธุรกิจนะครับ เริ่ม หารายได้อย่างจริงจังกับการขายไข่นะครับ โมเดลที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆวันนี้เป็นโมเดลสำหรับ การเลี้ยงไก่ที่100ตัวนะครับ เป็นโมเดลที่จำลองขึ้นได้ง่ายนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ข้อมูลที่ได้มาคือข้อมูลจริงนะครับ ข้อมูลจริงๆ และ กำไรต้นทุนที่เป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ ข้อมูลปัจจุบันปี 2568 นะครับ ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับ ทั้งราคาและก็ ราคาโรงเรือนราคาไก่ราคาอาหารและ ตลาดไข่นะครับ ที่ซื้อขายปัจจุบันจะมาเล่าแล้วก็ ลองคำนวณให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตั้งต้นที่ เราจะเลี้ยงไก่นะครับ100ตัวนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับที่100ตัวนะครับ สำหรับ100ตัวเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะหาไก่ได้จากแหล่งไก่ได้จากที่ไหนนะครับ ผมตีราคาจะเป็นราคาที่คร่าวๆราคาอยู่ในช่วงที่เป็นจริงนะครับ ถ้า100ตัวเนี่ย ตีไปซะตัวละ220บาทนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้เงินอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ อันนี้ตั้งไว้ตั้งโจทย์ไว้เลยนะครับสำหรับ100ตัวก็ 22,000 บาทนะครับ ทีนี้ เพื่อนๆก็มีค่าใช้จ่ายในการทำเล้า กรณีที่ทำเล้านี่ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ แต่ผมก็จะตีเป็นตัวเลขที่เหมาะสมนะครับ ผมจะตีตัวเลขการทำเล้าไปเลยที่ 3,000 บาทนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามีวัสดุที่ มีอยู่แล้ว บางคนก็ต้องทำใหม่ทั้งหมด หรือมีทำใหม่บ้าง มีวัสดุที่มีอยู่แล้วมาผสมผสานกันบ้าง ก็ตีเป็นตัวเลขคร่าวๆตัวเลขกลมๆที่ 3,000 นะครับ ต้นทุนที่เพื่อนๆใช้ในตอนแรกก็คือ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับนี้ ตัวเลขตรงนี้เพื่อนๆตั้งไว้เลยนะครับตั้งไว้เลยเพื่อนๆมีต้นทุนแล้วเนี่ยต่อไป เมื่อเพื่อนๆได้ไก่แล้วก็มีเล้าแล้วครับก็จะเริ่มการเลี้ยงของเพื่อนๆเข้าสู่การเลี้ยงก็จะมีต้นทุนรายวันนะครับต้นทุนรายวันแล้วก็มีรายได้รายวันนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู สำหรับไก่100ตัวนี่นะครับ ตีตัวเลขแบบตรงๆเลยนะครับเกือบ 100% เลยคือ ปัจจุบันนี้จากราคาอาหารนะครับ จะตกอยู่ที่ประมาณสอบละกระสอบละ450ถึง480นะครับผมจะคำนวณที่450นะครับคำนวณนะครับราคาปัจจุบันนะครับแม่ไก่ก็จะกินอาหารอยู่ ตกวันละ 1.5 บาทต่อแม่ไก่1ตัวนะครับคือ 1.5 บาทต่อแม่ไก่1ตัวนี่คือปริมาณที่ไม่ใช่เลี้ยงแบบ ออร์แกนิกนะครับคือเลี้ยงแบบจริงจังครับแบบให้อาหารเขา แบบตวงให้แบบ ให้โปรตีนที่ครบถ้วนนะครับคือ1ขีดนะครับที่เคยหลายๆคลิปผมนำเสนอไปนะครับ แม่ไก่ก็จะกินอาหารเนี่ยตกวันละ 1.5 บาทต่อแม่ไก่1ตัวนะครับทีนี้โจทย์ของเรา100ตัวก็แปลว่า1วันแม่ไก่ของเราก็จะกินอาหารวันละ150 บาทนะครับนี่คือต้นทุน150 บาทแล้วนะครับต้นทุนตั้งไว้เลยครับมีต้นทุนวันละ150 บาท ต่อไป เพื่อนๆอย่าลืมเสมอนะครับว่า ต้องคิดค่าแรงตัวเองด้วยนะครับ คิดค่าแรงอันนี้ผมจะเอาประสบการณ์ตอนผมเลี้ยงนะครับผมจะให้อาหารใช้เวลาประมาณวันละ1ชั่วโมงในการให้อาหารไก่นะครับก็คือตอนเช้าก็จะ100ตัวนี่ไม่มากครับ100ตัวก็แค่ใส่คู่ถังแล้วก็เทใส่รางอันนี้ผมเลี้ยงกรงตับนะครับถ้าเลี้ยง เล้าธรรมดาก็ คล้ายๆกันครับไม่ได้ใช้เวลามากกว่ากันเยอะนะครับก็ตีไปเช้า30นาที ตอนค่ำอีก30นาที วันนั้นเพื่อนก็จะเสียเวลาประมาณ1ชั่วโมงครับ ถ้าคำนวณ ในการทำงานของเราวันหนึ่งก็8ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ8ชั่วโมงเนี่ย ถ้าคิดเป็นค่าแรงขั้นต่ำซะวันละ400ก็ชั่วโมงละ50บาท เพื่อนๆก็ เอาตัวเลขนี้นะครับเพื่อนๆทำงาน1ชั่วโมงในการให้อาหารไก่ก็ตีไปซะว่า50บาท จากโจทย์ที่แล้วต้นทุนที่แล้วนะครับเมื่อกี้นี่150บาทใช่ไหมครับแม่ไก่กิน วันละ 1.5 บาทต่อตัวนะครับ100ตัวก็150บาทต่อวันนะครับ กับต้นทุนค่าแรงของเราเมื่อกี้นะครับ50บาทนะครับ 50 บาทก็มาบวกกันก็เป็น200นะครับ เป็น200ก็จะมีค่าอื่นๆค่าน้ำค่าไฟบ้างนะครับ อันนี้ผมจะไม่เอามาคำนวณนะครับเพราะว่าบางคนก็ โซลาร์เซลล์บ้างบางคนก็ค่าไฟ ตกวันหนึ่งไม่ถึง5 บาทนะครับค่าไฟเพราะว่าไฟ100ตัวนี้ไฟ2หลอดก็พอนะครับ2หลอดก็พอ ค่าน้ำก็บางทีก็เสียไม่เสียบ้างตีไปไม่เกิน10 บาทนะครับ ทีนี้สำหรับ100ตัวเมื่อกี้ต้นทุนไปแล้วต้นทุนผมตีเป็นตัวเลขกลมๆคือ200วันละ200นะครับเมื่อกี้ต้นทุนตัวกลมๆทีนี้มาดูฝั่งของรายได้นะครับรายได้เดียวที่เรามีตอนนี้นะครับตอนนี้คือ ขายไข่นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเลี้ยง ตอนที่ไข่นะผมคำนวณตอนที่ไข่นะครับก่อนหน้าที่จะไข่ก็จะมี ตอนที่ก่อนที่เขาจะไข่แม่ไก่จะไข่ก็จะมีประมาณสัก 3-4 สัปดาห์นี้อันนี้ไม่ได้คิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนในการเลี้ยงไปนะครับต้นทุนเปล่านะครับ เวลาเราขายไข่1วันก็ คิดซะว่า100ตัว แม่ไก่ไข่ให้ประมาณ90ฟองคือ3แผงครับตีเป็นเลขกลมๆนะครับ3แผง3แผง เพราะว่าเราให้อาหารที่ครบสูตรนะครับก็คือวันละ1ขีดต่อตัวเนี่ยเขาก็จะไข่ 80-90% นะครับ 90% ผมตีไปที่90นะครับ3แผงทีนี้ การขายไข่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ถ้าดูตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปที่ขายก็จะขายไข่ ค่าเบอร์3เบอร์4บ้างนี่ก็110 บาท120 บาทนะครับแต่ผมจะคำนวณให้เพื่อนๆที่แผงละ100เลยนะครับ คือคำนวณให้ต่ำสุดเลย ก็คือถ้า3แผงเพื่อนๆก็จะขายได้แผงละ100ก็จะเป็นเงิน300 บาทเห็นไหมครับ ก็จะมีในฝั่งของต้นทุนเมื่อกี้ต้นทุนที่เราคำนวณไป ทั้งค่าอาหารและค่าแรงตัวเอง ประมาณ200 บาท เราขายไข่ได้3แผงแผงละ100ก็จะเป็น300หักลบกันเราจะเหลือกำไรอยู่100 บาทนะครับ กำไร100 บาททุกวันนะครับ100 บาททุกวันตีเป็นเลขกลมๆนะครับอาจจะมีบวกลบบ้างไข่ไม่ถึง3แผงบ้างบางวันก็เกิน3แผงบ้าง ผมตีเป็นเลขกลมๆให้ที่300 บาท เห็นไหมครับหักลบกันก็ จะเหลือ100 บาททุกวันนะครับ100 บาททีนี้ เพื่อนๆจำที่ผมตั้งต้นทุนตอนแรกไว้ไหมครับเพื่อนๆต้นทุนตอนแรกที่เราคำนวณไว้คือ 25,000 25,000 คืออะไรบ้างคือค่าแม่ไก่ กับค่าเล้าที่ลงทุนไปนะครับ ทีนี้พอจะไปถึง จุดคืนทุนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องเลี้ยงไปประมาณสัก8เดือนนะครับตีเป็นวันวันละ100 8เดือนก็ ประมาณ250วันนะครับใช้เวลา250วันเพื่อเก็บวันละ100ให้ได้ 25,000 บาทนะครับ ก็จะพอจะมองภาพออก เพื่อนๆก็จะได้จุดคุ้มทุนที่250 วันประมาณ 8-9 เดือนก็จะถึงจุดคุ้มทุนจุดคืนทุนนะครับคืนทุน เพื่อนๆก็จะได้เงินที่เก็บวันละ100จากกำไรวันละ100นะครับ ก็จะได้ประมาณ 25,000 นะครับ 25,000 โอเคเพื่อนๆถึงจุด คืนทุนที่ 8 เดือนหรือ 250 วันประมาณคร่าวๆนะครับทีนี้หลังจากนั้น 8 เดือนแม่ไก่นี่จะไข่ที่เขาไข่สม่ำเสมออยู่ประมาณ 18 เดือนนะครับ18 เดือนก็ประมาณปีครึ่งนะครับจริงๆเขาก็ไข่ถึง2 ปีนะครับแต่เขาจะไข่สม่ำเสมอที่ประมาณปีครึ่งนะครับหลังจากนั้นเขาจะไข่ลดลงจาก90ก็อาจจะเหลือ80 70ลงเรื่อยๆนะครับผมคำนวณที่การไข่สม่ำเสมอที่ ปีครึ่ง จากที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้มันไข่มาแล้ว8 เดือนนะครับ8 เดือนเราก็ได้ กำไร ที่เราสะสมวันละ100มาเรื่อยๆจากที่ผมคำนวณมาเราก็จะได้ตังค์ประมาณ 25,000 จะเป็นจุดคืนทุนของแม่ไก่และเล้าไก่แล้วหลังจากนั้น10 เดือนนะครับ จะเป็นกำไรนะครับจะเป็นกำไร ก็คิดเหมือนเดิมครับคิดเหมือนเดิมก็คือเราขายไข่วันละ3แผงแผงละ100ได้300เรามีต้นทุนในอาหารแม่ไก่วันละ150ต้นทุนค่าแรงตัวเองวันละ1ชั่วโมง50 บาท200ลบ300ก็เหลือวันละ100ทีนี้เราเริ่มเก็บ ไปเรื่อยวันละ100แม่ไก่จะไข่ไปอีกประมาณ10 เดือน10 เดือนก็ประมาณตีคร่าวๆไป300 วันนะครับ300 วันจะเป็นเงิน 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนี่คือกำไร กำไรที่หักต้นทุนของแม่ไก่เราไปแล้วคือ 30,000 บาท อันนี้สำหรับโมเดลไก่100 ตัวใช้เวลา1 ปีครึ่งนะครับกำไรจะได้ประมาณ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนะครับกำไรนะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึงที่หลายคนยังไม่รู้นะครับมันจะมีรายได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่พอแม่ไก่ ถึงระยะปลดนะครับปลดไข่คือประมาณหลัง บางคนก็ปลด2 ปีบางคนก็ปลด ปีครึ่ง1 ปี8 เดือน18 เดือนหลังที่ผมพูดอธิบายเมื่อกี้นะครับสมมุติว่า เราครบ18 เดือนเราปลดเลยครับ18 เดือนก็คือ8 เดือนแรกเราเก็บเพื่อ คืนทุนราคาแม่ไก่10 เดือนหลังเราเก็บเพื่อเป็นกำไร มันยังมีรายได้อีกตัวหนึ่งคือรายได้จากการขายแม่ไก่ปลดระวางนะครับ เพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะครับตรงนี้ คือเวลา แม่ไก่ไข่น้อยลงเนี่ยเวลาไปขายเนี่ย เราก็ จะมีพ่อค้าแม่ค้าอันนี้มีแน่นอนนะครับแค่เพื่อนๆไปโพสต์ขายหรืออะไรตามโซเชียลหรือถ้ามีเยอะๆเนี่ยก็จะมีคนติดต่อเพื่อนๆไปเองนะครับมีแน่นอนคือราคาเขาจะซื้ออยู่ที่กิโลนะครับเป็นกิโลละ40 50 60 บาท65 70ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเอามาชั่งกิโลขายเป็นไก่เนื้อครับเขาเรียกว่าไก่แกงนะครับไก่แกงไก่ เขาจะไปเป็นทำเป็นไก่เนื้อนะครับเพื่อนๆก็จะมีรายได้ตัวนี้ไปอีกก็คือสมมุติว่า เพื่อนๆมีไก่100ตัวนะครับเวลาขายเป็นไก่ปลดระวางก็เอาราคาต่ำๆเลยโลละ40 บาท แม่ไก่ตัวหนึ่งตอนนั้นจะประมาณ 1.5 ถึง 2 กิโลนะครับบางตัวก็2กิโลกว่านะครับผมตีให้ต่ำๆเลย แม่ไก่ตัวหนึ่งก็ 1.5 กิโลนะครับ 1.5 กิโล 1.5 กิโลก็ขายกิโลละ40 บาท50 บาท ประมาณนี้ครับ50 บาทถ้าประมาณ100ตัวเพื่อนๆก็จะได้กำไรจากการขายแม่ไก่แกงประมาณ 5-6,000 บาทนะครับ 5-6,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เพื่อนๆได้กำไรจากการขายไข่เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไป 30,000 บาทใช่ไหมครับเวลาเพื่อนๆปลดระวางไก่ก็คือขายไก่ออกเป็นไก่แกงเพื่อนๆจะได้เงินมาอีกประมาณ 5,000 บาท ก็จะรวมจากรายได้ทั้งหมดก็ประมาณ 35,000 เห็นไหมครับเพื่อน เวลา1 ปีครึ่งเพื่อนๆจะได้กำไรจากการเลี้ยงแม่ไก่100ตัวนี่ประมาณ 35,000 บาทโดยประมาณนะครับโดยประมาณอันนี้คือตัวเลขที่คำนวณมาให้เป็นข้อมูลจริงนะครับเป็นตัวเลขจริงๆเลยนะครับณปัจจุบัน2568นี้นะครับที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ประมาณ 35,000เนาะที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ แต่เราก็ยังเหลือ เล้าไก่นะครับเล้าไก่เราเวลาเราขายเล้าไก่เราก็ยังจะเลี้ยงได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ เราคืนทุนแม่ไก่เนี่ยตอนประมาณสัก8 เดือนเราคืนทุนไปแล้ว ขายไข่ได้กำไรวันละ100 บาทนะครับหลังจาก8 เดือนมาอีก10 เดือนแล้วก็ขายไข่ไปเรื่อยๆก็จะได้ประมาณ 30,000 บาทตอนปลดระวางขายไก่เป็นไก่เนื้อก็จะได้ตังค์อีกนะครับ เห็นไหมครับโมเดลที่ผม คำนวณมาให้นะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ายังมีเล้านะครับเวลาเราลงทุนเล้าไปแล้วเวลาเราขายไก่หรือปลดไก่เล้าเราก็ยังอยู่นะครับอย่าลืมนะครับเล้าเราก็ยังอยู่ทีนี้ ใน EP ต่อไปผมจะพูดถึง การสับเปลี่ยนระหว่าง สมมติว่าแม่ไก่เรากำลังจะปลดระวางแล้วเราควรจะเลี้ยงในช่วงไหนเลี้ยงให้มันเหลื่อมๆกันตรงไหนเพราะว่า เรามีเล้าไก่อยู่แล้ว เราจะเลี้ยงยังไงให้มีไก่ให้มีไข่ขายอยู่ตลอดนะครับให้ลูกค้าเราอยู่ตลอด ให้ลูกค้าเราอยู่ตลอด เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเคสนี้นะครับ ใน EP นี้ก็นี่แหละครับที่คำนวณมาให้สำหรับเพื่อนๆที่ มองเห็น อาชีพนะครับอาชีพ ช่องทางที่จะทำรายได้ แบบประมาณว่ารายได้จากน้ำซึมบ่อทรายนะครับประมาณว่ารายได้มาทีละนิดแต่ได้อยู่ตลอดได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้จัดการอะไรลำบากไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับนะ ส่วนปัญหาต่างๆปัญหาเล็กๆน้อยๆถ้าเพื่อนๆอย่างที่ EP ก่อนที่ผมเคย แนะนำว่าการเลี้ยง50ตัวเพื่อเก็บประสบการณ์ปัญหาพวกนี้จะค่อยๆหายไปนะครับยิ่งเพื่อนๆมีประสบการณ์แล้วก็เลี้ยงเยอะขึ้นปัญหาพวกนี้ก็จะค่อยหายไปนะครับ นี่คือข้อมูลจริงที่เรามาพูดกันวันนี้นะครับหากเพื่อนๆยังสงสัยหรือมีคำถาม ในการคำนวณสูตรไหนหรือข้อไหนที่ยังตกหล่นเพื่อนๆก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับเดี๋ยวผม ถ้ามีข้อมูลอยู่แล้วผมก็จะตอบเพื่อนๆนะครับถ้าส่วนไหนที่ข้อมูลผมยังไม่มีผมก็จะไปหามาให้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปพีต่อไปพูดถึงภาคต่อจาก100ตัว สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้และยังถามคำถามเข้ามาเรื่อยๆและกดติดตามและก็แชร์ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ